สตอรี่เรื่องสยองก่อนที่เราจะไปฟังฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับจะเกิดอะไรขึ้นถ้าผีไม่ได้มีอยู่แค่ภายในบ้านเมื่อสนาบรบแห่งความกล้าและเสียสละกลายมาเป็นจุดเริ่มต้นแห่งความสยองแต่ก่อนจะสัมผัสประสบการณ์ช็อกกับ5สมอรภูมิของจริงที่ถูกกล่าวขานกันว่าผีดุและลึกลับมากที่สุดในโลกแต่ขอเตือนไว้ก่อนว่าหากใครขวัญอ่อนอย่าคิดไปยูนิตค่ะอันดับหนึ่งสมรภูมมเขตรพอย สัญญาณสยองที่ทหารเากาหลีใต้ไม่มีวันลืมในปี1972ช่วงเวลาก่อนการสิ้นสุดสงครามเวียดนามกองทัพของเาอกาหลีใต้ได้รับสัญญาณวิทยุขอความช่วยเหลือมาจากหน่วยดงคี3ที่ถูกส่งไปปฏิบัติหน้าที่ในเขตอาดพอยฐานที่มั่นสำคัญที่ใช้ในการสู้รบกับเวียดกงข้อความที่ถูกส่งมานั้นถัดถัดหายหายและมีเสียงสัญญาณแทรกรบกวนตลอดเวลา แต่จับใจความสําคัญได้ว่าพวกเขาทรมานเหมือนอยู่ในนรกซึ่งสร้างความพรั่นพรึงให้กับกองทัพเกาหลีใต้เป็นอย่างมากเพราะว่าหน่วยดงคีสามนั้นถูกระบุว่าเสียชีวิตและหายสับสนไปในพื้นที่อาร์ทพอยเป็นเวลาร่วมกว่าหกเดือนแล้วสุดท้ายเมื่อไปถึงพื้นที่อาร์ทพอยก็กลับไม่พบทหารหน่วยดงคีสามแต่อย่างใดอันดับสองสมรภูกาิปโปรปลีการสูญหายลึกลับของเซนเริงแฮม พวกเขาถูกรู้จักกันในชื่อของเซนดริงแฮมเนื่องจากทหารทุกคนในหน่วยล้วนเคยเป็นอดีตพนักงานและลูกจ้างในสํานักงานทรัพย์ส่วนพระองค์ซึ่งการหายตัวไปอย่างลึกลับนี้เริ่มขึ้นเมื่อทหารกว่าหนึ่งร้นายในหน่วยนี้ได้ถูกส่งเข้าสู่การรบเป็นครั้งแรกณนะสมร,รภูมิกาลิโปลีในปี1915และระหว่างที่คำลังปฏิบัติของชายชาติทหารกันเป็นอย่างดีนั้น ทหารทุกคนในกองร้อยก็หายตัวไปอย่างลึกลับโดยไม่มีแม้กระทั่งร่องรอยหรือหลักฐานบ่งชี้ใดๆนอกจากคำให้การของทหารผ่านศึกษามนายที่อ้างว่าได้เห็นกลุ่มเมฆประหลาดขนาดใหญ่เคลื่อนตัวลงต่ำไปยังท้นที่ของการสู้รบและทันทีที่เหล่าเซนริงแฮมเดินยกทับเข้าไปในควันพวกเขาทั้งหมดก็หายสาบสูญไปอย่างไร้ร่องรอยจนถึงทุกวันนี้อันดับสามสมรภูมมองการปรากฏตัวของเทพมอง ผู้พิชตาสงครามในระหว่างการสู้รบแห่งมองเมื่อปี1914ความพ่ายแพ้ของกองกำลังอังกฤษและฝ่ายสัมพัทธมิตรได้เปิดไปเมื่ออยู่ๆทหารเยอรมันก็ขอถอยออกจากสนามรบด้วยเหตุผลที่ไม่แน่ชัดแต่คำพูดปากต่อปากที่แพร่กระจายในหมู่ทหารอย่างรวดเร็วก็คือการปรากฏตัวของทูสวรรค์ขึ้นมาระหว่างกองกำลังทั้งสองฝ่ายและทำให้ฝ่ายเยอรมันพากัล่าถอยไป จนต่อมาไม่นานเหตุการณ์นี้ก็นํามาซึ่งความยากที่จะหาคําอธิบายหรือหลักฐานที่เป็นรูปธรรมชัดเจนนอกจากแสนปริศนาลึกลับที่ปรากฏขึ้นมาในยามที่ความหวังของเหล่าทหารอังกฤษกาลังได้ปรี่ลงแล้วเกิดเป็นกําลังใจในการ,รเผชิญกับความเลวร้ายของสงครามอันดับสีสมรภูมิทหารมาแรงอาธาตของพลทหารมาที่ไม่เคยหยุดรบเมื่อสงครามโลกครั้งที่หนึ่งยุติลงในปี1918 j a เว s o n s Day อดีตทหารที่ผันตัวมาเป็นนักเขียนชื่อดังพร้อมกับเพื่อนร่วมงานอีกหนึ่งคนได้ตัดสินใจเดินทางในภารกิจเก็บเศษซากที่ยัหลงเหลือโดยเฉพาะสิ่งของเครื่องใช้ทหารในการรบนัสมอดภพมิทหารมาที่อีสแองเ l ลียพวกเขาเดินเข้าไปในป่าซึ่งมีต้นไม้ที่มีกิ่งก้านบิดเบี้ยวไปมาและขณะที่กําลังดึงท่อนไม้ที่ระเกะระกะออกไปให้พ้นทางพลทหารมาเยอรมันก็โผล่อ,ออกมาจากต้นไม้ และพุ่งเข้ามาทหาฝรั่งเศสที่อยู่อีกฟากหนึ่งของตันไม้พวกเขาทั้งสองช็อกกับสิ่งที่เจอเพราะภาพที่เห็นมันคือการเปิดประจักษ์พยานในการรบที่มีทั้งการประทะดาบและยิงปืนใสกันในระยะประชิดมีคนล้มตายและเลือดจันหนองเต็มพื้นหญ้าแต่แล้วภาพดันเปล่าที่ปรากฏตรงหน้าก็ค่อยๆเลือนหายไปราวกับไม่เคยมีอะไรเกิดขึ้นมาก่อนอันดับห้าสมรภูมินางกิง่งปริศนาทหารจีน, 3, นสามทันนายสูญหายตลอดการ ช่วงสงครามจีนญี่ปุ่นครั้งที่สองญี่ปุ่นได้รับชัยชนะครั้งใหญ่คือการเข้ายึดครองทั้งเมืองเซี่ยงไฮ้และเมืองหลวงของจีนอย่างนานกิงในปี1937ซึ่งการต่อสู้ระหว่างสองฝ่ายก็ทวีความรุนวรงมากขึ้นเรือ่อยๆมีการสูญเสียมากมายไม่เว้นวันแต่ทว่าในสงครามครั้งนั้นการสูญเสียที่แปลกประหลาดมากที่สุดก็คือกองพันทหารจีนกว่า3,000นายที่ได้รับมอบหมายให้ไปคุ้มกัน และเฝ้าระวังอย่างพื้นที่รอบๆของสมรภูมินานกิงซึ่งมีหลักฐานจากเครื่องวิทยุว่าพวกเขาทั้งหมดได้เดินทางข้ามแม่น้ำแยงสีเพื่อเข้าไปยังเมืองนานกิงเรียบร้อยแล้วแต่ถัดมาอีกวันเหล่าทหารทั้งหมดในกองพันนั้นได้หายตัวไปอย่างไม่มีเหตุผลและไม่มีข้อพิสูจน์ที่แน่ชัดว่าเกิดอะไรขึ้นกับพวกเขาหรือไว้เทียงอาวุธสู้รบที่อยู่ในสภาพสมบูรณ์และกองไฟที่เพิ่งจะมอดดับลงไม่นาน สตอรี่เรื่องสยองขอบคุณที่รับฟังอย่าลืมกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ